สวัสดีครับ พบกับ Channel Trader Slot วันนี้เรามาอยู่กันใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยห้า แล้ว ทุนเราก็ตอนนี้ใกล้จะกลับมาถึง ไฮเดิมที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แล้วนะครับ ก็อีกไม่กี่เหรียญเนาะ ที่เคยทำได้ในช่วงต้นเดือน วันนี้ก็เป็นเช้า โอ ที ซี อีกเช่นเคยนะครับ ผมก็ได้ตีแนวรับแนวต้านไว้เกือบทุกคู่แล้วนะ ก็จะมีบางคู่ที่แบบแนวหายากนะครับ จี ยู มีแนวรับสำคัญด้านล่างเนาะ อี เจ ตอนนี้ขึ้นมาเทสแนวต้านนะ และติดเทรนไลน์ด้วยนะครับ ยู แซด นี่แนวหายากนะครับ ยังไม่ได้ตีแนว กราฟไม่น่าเทรดเท่าไหร่ มีแนวต้านซ้อนด้านซ้ายด้วยนะครับ คู่นี้ จี ยู ทะลุแนว แนวลงมาแล้ว ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะลงต่อนะครับ แนวสองแนวใกล้กันก็ไม่ค่อยน่าเทรดเท่าไหร่เนาะ อี เจ ก็ทะลุแนวต้านนะครับ แนวทับซ้อนนะครับ ด้านซ้ายทับซ้อนมากๆเลยเนาะ ยู แซด ผมเห็นกรอบรูปแบบมอเตอร์บาร์นะครับ เป็นโดจินำทางลงเนาะ แล้วก็เป็นกราฟที่กำลังวิ่งเป็นโดจิเล็กๆนะ เดี๋ยวรอเขาสักพักหนึ่ง อี ยู ก็ทะลุแนวต้านนะครับ แนวต้านถัดไปก็มี เพียบเลย ขยับแนวเก็บไส้ได้เรื่อยๆเลยนะครับ แต่ผมไปรอที่ยอดสูงสุดเลยดีกว่า ยู แซด ตรงนี้ลงมาเทสแนวรับย่อยนะครับ น่าสนใจเนาะ จี ยู เทสแนวรับสำคัญแล้ว แรงขายแรงมากเลยนะครับ อี ยู ก็เกิด False Break เนาะ ยู แซด ตอนนี้ทะลุแนวรับลงมาแล้วนะครับ รอดูว่าแท่งนี้จะปิดเป็นโดจิได้หรือเปล่า แท่งใหญ่ขาลงด้วยนะ มีโอกาสที่จะกด follow trend ได้ อี จี น่าสนใจนะครับ มีโดจินำทางลง มี Price Action นะครับ แดงกลืนกินด้วยใกล้ๆกัน รอแท่งยืนยันเนาะ ยืนยันแนวต้านอีกสักรอบหนึ่งแนวรับสวยเลย ยู แซด กราฟลงมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ อี ยู ออเดอร์เปิดกลางแนวนะ เข้าออเดอร์ไม่ได้นะครับ จี ยู ก็ false break ขึ้นไปแรงมากเลย หลายๆคู่ยังไม่มีจังหวะเข้านะ เพราะว่า false break บ้างแล้วเกิด เปิดแท่งกลางน้ำกลางแนวก็รอต่อไปครับ น่าเสียดายลงมาปิดแดงนะครับ เปิดแท่งกลางแนวลงมาปิดแดง เอ่อ อี จี คู่นี้น่าสนใจนะ แท่งก่อนหน้าเนี่ยปิดแก็บพอดีนะครับ แท่งออเดอร์ขึ้นไปรับแรงสูงหน่อย แต่ผมคิดว่ายัง ใช้ได้อยู่นะ เพราะว่าเป็นรูปแบบ ที่ ผมชอบเลย คือ แท่งก่อนหน้าเนี่ย ถึงจะขึ้นมาปิดเป็นเขียวใหญ่นะครับ แต่ว่าเขายังทิ้งไส้พาดแนวเนาะ ปิดแก็บ หวังว่าเขายังจะไหวอยู่เนาะ โอเค ออเดอร์แรกของเรานะครับ เป็นการสวนเทรนนะ แนวต้านสำคัญนะครับ มี พี เอ Price Action ด้วย โดจีนำทางลงเนาะ ตอนนี้แท่งถัดมาก็เปิดกลางน้ำกลางแนวก็ไม่ไม่ควรเทรดต่อแล้วนะครับ ปล่อยเลย แนวต้าน ยู แซด ทะลุข้ามไปข้ามมาเลยนะครับเนี่ย แนวสวยแต่ว่ากราฟ ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เนาะ อี ยู รอเขาลงมาข้างล่างเลย มีแนวรับ ไซด์เวย์นะ ตอนนี้กราฟวิ่งอยู่ในกรอบไซด์เวย์ อี เจ ผมตีแนวไว้ไม่กล้าเทรดนะครับนี้แนวซ้อนเยอะ เราไม่รู้ว่าเขาจะเล่นแนวไหนเนาะ จังหวะนี้ก็น่ากดนะครับ แต่ว่าแนวเขาทับซ้อน จี ยู เทสแนวต้านนะครับ เป็นแท่งเขียวใหญ่ ยู แซด ตอนนี้โดจินำทางลงเนาะ มี พี เอ เป็นแหนบคู่นะครับ แนวต้านนี้ แท่งก่อนหน้าเนี่ยยืนยันแนวแล้วนะ แต่ว่าเป็นเขียวใหญ่เลย ออเดอร์ก็ขึ้นไปแตะ แนวเฉยๆนะครับ จังหวะ ผมกดขึ้นในคู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะ ผมเห็น แนวรับบริเวณนี้นะครับ ใช้แนวปลายไส้นะครับ หลายๆแท่ง มีเส้นกริดยืนยันนะ สองแท่งก่อนหน้าเนี่ยเป็น พี เอ นะครับ แหนบคู่นะ Price Action แท่งออเดอร์เนี่ยลงมารับแรงซื้อ ที่แนวนี้นะ และเส้นกริด แล้วขึ้นต่อ สวยงามนะครับ Take Profit สอง ออเดอร์ วันนี้ก็จบงานเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ